สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2565 วันนี้จะพาพี่น้อง เพื่อนๆเกษตร มาดูทุเรียน ที่ผมได้ปลูกลงเข่งไว้ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นพันธุ์มูซานคิง ปลูกไว้2เข่งครับพี่น้อง สั่งออนไลน์มา ในราคาต้นละ100 2ต้น 200 จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ40 กว่าวันครับ เพราะ ช่วงที่ผมลงปลูกก็วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2565 ดูความ เจริญเติบโตของเขา ทุเรียน2ต้นนี้ 40 วันครับ 40 กว่าวัน ปลูกลงเข่งไว้ พาให้เพื่อนๆรับชม นี่ผมก็มี ไอ้นั่น ใบก้ามปู คุมดินไว้ 3 วัน รดน้ำ 1 ครั้งครับ นี่คือยอดใหม่ของเขา ยอดใหม่ของเขากำลัง แตกออก ก็ต้องดูกันยาวๆครับ2ต้นนี้ อนุบาลไว้เพื่อจะเอาไปลงปลูกที่สวน ประมาณสิ้นปี 65กะว่าจะเอาไปปลูกที่สวน ก็ต้องดูกันยาวๆครับสำหรับวันนี้ ก็เวลาเช้าๆครับ อากาศแจ่มใส ก็มี2ต้นนี้แหละครับเป็นมูซานคิง ก็พอดูได้ครับ ซื้อมาเป็นต้นเล็กมากครับสั่งออนไลน์มา เป็นต้นเล็กๆไม่โต ก็มาเลี้ยงเอาไว้แล้ว 40ประมาณ41วัน ก็ได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรครับ ใส่แค่ น้ำหมักจุลินทรีย์สงเคราะห์แสงที่ทำไว้เอง ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ จบการรีวิว เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆ ชาว YouTube กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกษตรสมสุข ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ